โอ้ในทางเลย โดน นอนที่มันที่มัน
สุขีมันเสมอมันเครือแก้วพี่น้องเอ้ยพบกันอีกแล้วครับ อ่าเคยเขยผู้ไทยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาใส่เบ็ดอีกพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดปลาใส่เบ็ดเอียนเนาะแต่ว่าตอนนี้เขา ลงรถระวังทางพี่น้องเอ้ย กำลังใส่เบ็ดกบเข้าไปตามทางพี่น้อง อ่าเพราะว่าการมาข้างก่อนเขารู้สึกว่ามันมีกบอยู่แถวแคมป์นี่หลายเนาะ คืนนี้ก็เลยจะลองใส่เบิ่งพี่น้อง ทีมงานเขาล่วงหน้าเขาไปก่อนแล้วมื้อนี้ เนาะเขากำลังตามหลังเข้าไปพี่น้อง ไปเราใส่เบ็ดกบพี่น้องยามแรงๆบรรยากาศเงียบสงบเลยอยู่ในป่านี่คักเลยพี่น้อง ไปเฮากับ ทีมงานบาวบอลคนหากินมื้อนี้กำลังเลาะใส่เบ็ดกบพี่น้อง ไปลุยๆพี่น้อง ถือว่าเป็นไม้เด็ดเลยได้พี่น้อง เดี๋ยว ตอนกลางคืนบางทีเราจะมายาม มาลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิมานบ่เนาะพี่น้อง เสียนเบ็ดกบเก่าพี่น้อง ถือว่าเพิ่นสมควรในการใส่เบ็ดกบพี่น้องเลย อ่า ให้ผู้เสือลองไปที่ลองเขาไปเบิ่งในซ่องของเพิ่นเนาะเพิ่นใส่เบ็ดกบนี่ยากมานเลยพี่น้องเลย อ่าว่าเป็นเสียนเบ็ดกบเลยล่ะนี่
ได้แน่นอนนะเพราะว่ากบมันร้ายแถวนี้
อ่า กบหลายผมการันตีแหละไปพี่น้อง นี่พี่น้อง กวาดลานงามๆโลด มันบ่กินเบ็ดเฮามันสิไปใส่ อ่า
กินไปใช้ให้มันโดดเลยกินนี่นะ
เออเห็นมันโดดแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง เตรียมมีโตโลดแมลงนี่ ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ใส่แถวๆนี้แหละพี่น้องเลย เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันต่อ เนาะมันทำมายามดอกว่ามัน สิมานสมคำการันตีของ บาวบอลคนหากินบ่เนาะ ฮะไปวันนี้พี่น้อง
จอดในรถนะ
อ่า
ได้ดอก
กำลังเตรียมอาหารพี่น้อง อ่ามื้อนี้กำลังนึ่งข้าวพี่น้อง อ่าเมื่อกี้นี่เขาไป
เข้ากันนี่แล้วเนี่ย
ยามเบ็ดพี่น้องเลยโอ้นี่
ป้อนเนี่ย
เอียนโคกเอียนโคก เนาะ เขาเลาะใส่เบ็ดพี่น้องเลยทั้งเอียนโคกแล้วก็ได้เอียนตัวหนึ่งเนาะหนึ่งแต้ม กำลังเตรียมอาหารพี่น้องเลย เตรียมเตรียมถ่ายกินข้าวกินข้าวแรกนำกันพี่น้อง แคมน้องบรรยากาศที่ดีอ่า นี่บางภาคส่วนกำลัง กำลังเตรียมบนอนอยู่พี่น้องเลยโอ้หมด หมดงามหลายขนาดเลย จะอพยพย้ายบนอนยับลงไปนอนแคมๆน้ำไปพี่น้อง จะได้ไหมเนี่ยเตรียมอาหารพร้อมกันพี่น้องเดี๋ยวจะกินข้าวแรงนำกัน น้องมาเลาะหูเอียนพี่น้อง อ่า ตามถาอาหารเขา นี่เห็นนะหูหนึ่งพี่น้อง นี่ หูเอียนจะมีกาบหอยอยู่ทางหน้าหูไปสิพี่น้อง นี่คือหูมัน อ่าอ่าเดี๋ยวเราลองหย่อนมาก่อนพี่น้อง อ่าลองหย่อนลงไป มันอยู่ปากหูบ่ถ้ามันมี โตอยู่ปากหูมันก็จะออกมากินเลยนะ ปลาลายขนาดนี้เลย ถ้ามันบอกกินเขาก็ ใส่วิธีการของเขาเนาะ การใส่ไม้ ใส่ไม้แย่เหยื่อเขาเข้าไปข้างในเลยเนาะ นี่ ประมาณนี้เนาะพี่น้องคือการใส่เบ็ดเอียน เดี๋ยวเรา จะมาลุ้นกันว่า จะกินบ่กินเนาะ นี่ปากหูมันนี่คือปากหูเอียนเนาะ เราก็ใส่เหยื่อ
โอ้ อันนี้บ่
นั่นแหละ เราก็ใส่เหยื่อย้อนลงไปเลยบัด อ่า
โอ้หย่อนเหงื่อลงไปเลยนะ
นั่นแหละ ขึ้นมาแล้วเลย
มันฮ้อนหลายมันจะฟุ้ง
กัดบอ โอ้น้ำบูดออกมาเลย เห็นบอพี่น้อง มีกี่ผุนมาฮะ
นี่
สบแล้วสบแล้ว
มันกัดแล้วบ่
สบแล้วสบแล้ว สังเกตเสือกแล้วบัดเนาะ ตอนนี้เอียนกัดแล้วเนี่ยมันจะดึงเสือกเข้าไปเรื่อยๆเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เสือกจะเข้าไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
โอ้เนาะ
อ่าเนี่ยจะดึงเสือกเข้าไปเรื่อยๆ
โอ้ นี่คือวิธีการโอ้โอ้ดึงดึงเข้าไปเลย
อ่าเห็นบ่เสือกลงไปแล้ว
ดึงเข้าไปเลย
อันนี้เขาก็ทกโอ้ โอ้หลุด
โอ้รุดเนาะ
โอ้ หลุดพี่น้องหลุด
บ่รอให้มันกินก่อนเด้อ
อ่าประมาณนี้นะจะรอดประมาณนี้แล้วย้อนลงให้มันดึงลงไปข้าวนึงแล้วเขาก็ทก
โอ้
อ่ารุ่นบางหูนี่พี่น้อง อ่ามันดึงเข้าไปแล้วพี่น้องเห็นบ่เสือกไหลเข้าไปเรื่อยๆเห็นบ่ อ่าเสือกไหลเข้าไปเรื่อยๆแล้ว เสือกไหลเข้าไปเรื่อยๆแล้ว เขาก็จะทกบาทหนึ่งเนาะทกแล้วก็ดึงแล้วก็ดีดสาย นี่พี่น้องเอาไอ้ออกมาแล้วโอ้โอ้นี่
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อู้
กี่ต้มเต็มนาเลย
ไอ้พี่น้อง ยางมันโอ้ตกไงเลยตัวนี้ อ่า ไปพี่น้อง จากเต็มที่เท่าไรพี่น้องจื้อไปแล้วนี่ โอ้ มันเป็นมันอะไรตัวนี้ นี่พี่น้องพี่น้อง หูเอียนหูเอียนนี่นี่เต็มหัวนี่พี่น้อง นี่นี่ เราจะเอาเหยื่อแน่พี่น้องสวบแล้ว สวบแล้วพี่น้องสวบแล้ว นี่ หลังจากที่มันสวบแล้วก็ จะปล่อยให้มัน ดูดกินนะเนาะ มันก็จะกินไปเรื่อยๆ นี่ ลงไปแล้วพี่น้องลงไปแล้วสังเกตเห็นเสือกวะ เสือกลงไปแล้วพี่น้อง ลงไปแล้วลงไปแล้ว อ่าลงไปแล้วลงไปแล้ว แบบนี้วิธีเอาเขาก็ ทกเลยพี่น้อง แล้วก็ดีดสาย ดีดสายเรื่อยๆเอ้ย เอ้ยเอาออกมาออกมา โอ้ยโอ้ยตัวนี้ ตึงเลยตัวนี้ เอ้ย โอ้บนยอมออก เอาออกมาแล้วพี่น้อง ว้า เรียบร้อยพี่น้องตัวนี้ ว้าเต็มที่หกเลยพี่น้อง ว้า ไปเอากลับไปแคมป์พี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามื้อนี้ เอาแต่จะแต้มเลยพี่น้อง มา
เอาไป
ผันกันย้ายหุ่งอยู่นี่
อืม
นี่
โอ้ยอุกเจอแล้วเจอเลย เห็นปะอุกเจอเลยจักสีเฮ็ดเมนูเลย
เป็นจังได โอ้ ผลงานเฮามื้อนี้พี่น้อง
มันห้องกัน
หกแต้มเลย อันนี้คือหอบหอบเด็กนะมัน
มันห้องกัน มันมันมันบรูดบ่นี่
บอลูดรับประกันบ่มีรูด
นี่นาย
มันมีรูดเย็น
นั่นแหละ
กินเลิกเลยเนาะ
อ่า
มันกระบั้นกันนะที่
อ๋อมันกับบ้านกันนะนะนะ
หกตัวเลย
เอาเอา
อะไรเนี่ยทั้งพี่ก็ได้แล้วทั้งพี่รู้สึกว่ากินอีกแล้วพี่น้อง
ได้เลย
อึ๊บอ่าหกพี่น้องหกแล้วเขาก็ดี้ดออกมาเลยโอ้
โอ แน่นอนแน่นอน
ตัวนี้สายเบ็ดหน่อยซ้ำ อยู่บ่เด้
ดึงเอาไม้เคาะน้ำแต่มันตัวใหญ่
เอา
เออโอ้เสียงดังอีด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 เอาว่านะ
เอาออกมาแล้วพี่น้องนี่ เออโอ้เสียงเสือกนี่มาพี่น้อง อืม
โอ้นี่คือวิธีการดึงออกมานะ
ตัวใหญ่นะตัวนี้
อ่าแล้วเราต้องดีดสายน้ำ
อืม
โอ้เริ่มออกแล้ว
คันดึงแบบมันขาดขาดบ่
แม่นถ้าถ้าทกแห้งเลยจะขาด
โอ้
มีแต่เอาไม้เคาะ ไม้เคาะ
อ่า ถ้าตัวใหญ่นี่สายพีอียังเคยขาดแล้ว
โอ้โถแน่นอนเนาะ
โอ้บ่ขึ้นเลยพี่น้องเห็นอะไรบันนี่
แห้งได้เอียนเนาะ
บ่ขึ้นเลยคันดึงกว่านี้นี่ ยันขาดอยู่
งานมันก่อนบ่
โอ้ตัว
เอาไม้นะเปิมเอาไม้นะไม่ค้อนเคาะเคาะมันถึง
<laughs>
อืม
มันรุ่นมารุ่นตัวนี้
อ่าขึ้นมาแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อ่า
โอ้ย
โอ้
โอ้แน่นอนแน่นอน
ว้า พร้อมกันสองแต้มเลยพี่น้อง โอ้ตัวนี้
ได้นะ เก่งขนาดนะ ยอมรับเลย
ว้า อย่างมาเลยพี่น้องมานี่ ไป
หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา
สักแต้มที่เท่าไรพี่น้อง
ยอมรับเลยนะว่า
นี่พี่น้อง ไหน แต้มรวมเฮามานี่ ว้าสวยงาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแต้มพี่น้อง เก้าแต้มแล้วมานี่ ว้ามันมันรุ่นกันอีกพี่น้อง
ไม่
โอ
เฮ็ดก่อยกินเนาะ
้ เมนูเฮามันนี่พี่น้อง นี่
หอยยังหอยเชอรี่นะบ่
กำลังพดพี่น้องกำลังพด
หอยเชอรี่ประจำน้อง
เชอรี่
นี่เมนูสำหอง
ไล่แต่ได้อยู่บ้าน
เต็มทุ่งยางพี่น้องไอ้ลายลิ้มมันนี่
อยู่บ้านก็มีวะ
กำลังเตรียมการอยู่พี่น้องมันนี่
ได้ เขาบ่ซื้อหอย
นั่นซ้ำชีได้นะแฟตสองโน้ยมึงหำเจอมึงก่อนความแจ้งข้างความตรงนี้
<laughs> มาพี่น้องมาบัดนี้ กินข้าวแรงนำกันมานี่โอ้ อาหารเฮาสมบูรณ์ขนาด มีกับปูแดง มีแกงปลาใส่หมักบวบเนาะอ่าทีมงานเฮา อ่า เลาะพันเอาน้ำแคม แคมน้องเลยพี่น้องเลยโอ้ยางมานเลย ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์หลายแถวนี่ยังหาอยู่หากินได้ สบายพี่น้องเลย พอดูได้กิน อ่ะกำลังกินข้าวพี่น้องมานี่ นี่ พ่อบ้านก็มามานี่โอ้ กักลีกล้องเพิ่น
ลุย
สุดยอดเลยพี่น้องมานี่ นี่ สุดยอดเลยอย่าลืม ไปเบิ่งคลิปจากซ่องพ่อบ้านดองเนาะพี่น้องเนาะ เออยางม่วนเลยของเพิ่นมานี่มีแต่สอบเด็ดๆเลยมานี่ แต่ลองติดตามเพิ่นจะลงมือใดเนาะ นี่
มืออื่นตอนบ่าย
ยัง มืออื่นตอนบ่ายเนาะพี่น้อง
บาย
ถ้าติดตาม รับรองมีสอดเด็ดให้พี่น้องได้เบิ่งแน่นอน อ่ามาผู้อาหารเฮา ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนพี่น้องอายทวนทานทวนทานอยู่คักอะไรเนี่ย นี่มื้อนี้ มีแขกรับเชิญรับเชิญพิเศษได้พี่น้องมื้อนี้ อ่า
สบายดี
ไปดีเนาะ
มาได้กินข้าว
บอกไก่บ้านนา
อ๋อ เบาไก่บ้านนาบ่
อืม
อ๋อมาจากซ่องอ๋อเพิ่นแนะนำโตวพี่น้อง
อันช่องเบาไก่บรรณา
อ่าเบาไก่บ้านนามื้อนี้ มาห่วมกับพวกเฮาพี่น้องมื้อนี้ต้อนรับเพิ่นอย่างดีเลย
มันนี้ของอยู่ของกินเพียบเลยนะ
โอ้ อ่า
แน่นอนเลยมันเนี่ย
อืมเดี๋ยวจะท้าเบิ่งอ่าตอนเช้าอีกแห้งมาให้ว่าพี่น้องเอ้ยอันนี้ยังแซ่บเบิ้ลซื้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย
น้ำจิ้มเนาะ
สบๆแล้วก็
อ่า เอาพี่น้องกินข้าวแรกน้ำกันบัดนี้มา โอ้ อายหวนหวนอยู่พี่น้องคักอะลิ
ครับนะหันชื่อกินโทรศัพท์แตะปัว มันมีขายได้แถวนี้จ้ะ
อ่า
ไปเอากระปูหน้ามา
หาทาง
นี่นะ
คนนี้แหละ
ดูนะ
รับผิดชอบด้วย
<laughs> มาย่างเลาะแคมน้องไปหน่อยพ่อกับปูเก็บมัน รวมกันหมดเลย อืม
เปิดผู้ไทยดูเนาะ
กระปูแซ่บๆ อืม
ถึงเคยผู้ไทยต้องดู
กับตำหงโอ้คือคักขนาดเลย
อ๋อ
ข้าวเฮ็ดแบบ อลังการเลยนะเทาะซื้อกระซ้ำด้วยนะเฮ้ย
อืม
อันนี้อันนี้กินอันนี้กินข้าวหม้อเลยนะถ้ามันกินอยู่บ้านนี่ครับนะ
ใส่ถ้วยบ่พ่อพี่น้อง อืม <laughs>
มันบอก
เขาเอิ้นเขาง่าย
ก็จะหายเนี่ย
รุ่นนี้มิแถวนี้มีแต่ผู้ไทยก็ได้บ่มีขาก็เลยบ่ได้รับแถวนี้พี่น้องเลย ไม่ใช่ผู้ไทยแบบนี้ บ่มีปัญหา แกงปลาข้าวใส่ถ้วยก็สิบ่พอพี่น้องสามถ้วยพุ่นแหละ
หลวงพ่อ อืมได้ดอก
พวกกินลาย
<laughs> กินอาหารหลายๆพี่น้องเลยกินข้าวปลามันแซ่บ
การมาป้านี่กินข้าวแซ่บทุกคนนะ
อืม
แม้แต่จ้ำเจียวยังแซ่บนะทุกคน อ่า
กำลังอิ่ม
แล้วตัวนี้ เอาขึ้นอีกแล้ววันนี้
เอาขึ้นอีกแล้วตอนนี้แน่
โอ้ได้แล้ว
มันมันพี่น้องมันมัน
สิบเอ็ดตัวนี้มันบ่โอ้หากระเป๋าใช่หรอโอ้
แมนสิบเอ็ดตัวละ ว้า ดูมังล่างนี่พี่น้อง ดึงเสือกจนคุงด้วย อือ นี่ เอ้ยออกมา ออกมาออกมา โอ้ เอ้ยเซ็ตรุดไปทัก
รุดบ่ บ่บ่รุดบ่รุด
เอ้ยโอ
โอ้้ย
ย ว้าวหลุดเฉยพี่น้องเลย โอ้ย
ผาด
เอาได้เนาะตัวนี้เนาะ โอ้
เอามาลุ้น
หลุดเมืองล่างนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ว้าดึงเสือกลงไปเยอะ อืม มามา ขึ้นมา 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 เอ้ยเอ้ยเอาเห็นตัวแล้วพี่น้องนี่
เรียบร้อยเป็นหัวหน้า
ว้า มันหมานพี่น้อง โอ้ จักเป็นตู้ที่เธอแล้วพี่น้องเว้ย
นับบ่ได้เลย
จุบจื้อเลยพูดใส่กันเลย
มันบ่จื้อ
อ่ามันหมาน นี่
โอเคโอเค
ทีมงานเขานำไปตั้งนานเลยพี่น้องเอ้ย หลายตัวเลยเนาะ ฮะพี่น้อง ฮะมาเบิ่งปลารวมเฮามันนี่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ผู้ดีจุกง่าเลยพี่น้อง ผู้ดีจุกง่าของเลย โอ้ถือว่าหมานขนาดพี่น้องมันนี่ เอ้าประมาณนี้เนาะพี่น้องมันนี่เนาะ อ่าพบพ่อกันใหม่ คลิปหน้าพี่น้องมันนี้เขาจะถึงเวลาสมควรครับ รับนอนนะพี่น้องเอ้ย พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบใจสำหรับการติดตามรับชม